สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเกมซีบี
กูกำลังรับชม Minecraft อยู่
อาจารย์ปั้ง
เย่
ผมก็ซื้อดาก็นอฟมาได้แค่ ไม่กี่วันเองนะฮะ กล้องวงจรปิดพังเลยนะฮะเนี่ย เจอดากันนอฟพิมพ์ไป
ไอ้นะวินอย่าเพิ่งยิงเขาเขาจะลองควบคุมน้ำเสียงดู
ไอ้ก็มันยิงด้วยครับไม่เกี่ยว
โอเคเดี๋ยวเขาไม่ยิงนะมั้ง
เว้ยแหลก
แหม วินได้ค่ะเรา หนีขึ้นนะ
เรามาดูกันนะ โอ้พังเลยนะฮะ
ไอ้พัง
กล้องวงจรปิด
หัวแตก
คือตอน ตอนนี้ผมดูการ์ตูนอยู่นะฮะ ถ้าได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
โอ้ยวินเราอ่าประเด็นคือเราไม่เล่นปืนแล้วนะ
เล่นมีดไง
อืม ไม่ไม่เองเองเล่นปืนกันไปแล้วเขาจะเล่นมีดคนเดียว
ขอบเราโชว์เก่งนะ
ไม่ไม่เขาเรียกว่าโชกะครับ
มีดมีดมาเล่นมีดกัน
เฮ้ยอมนายเล่นอะไรอ่ะมาเล่นด้วยดิ
เล่นมีดไง ผมเป็นกรรมการนะฮะลงไปกันเลยลงไปเลย ลงไป อย่ายิงผม เล่นมีด อ่าฮะเล่นกันไปฮะ เราจะเป็นกรรมการตามไปดูกันนะ
แย่
เออคุณก็ค่า บอกว่าผมเป็นกรรมการ ก็คุณพยายามทำร้ายกรรมการ
โอ้โหแค่แค่เดินเข้ามาหาผิดเลยเนี่ย
เข้ามาผิดโคตร
เฮ้ย ฆ่ามาตามเหรอ โอ้ วินไม่เล่นปืนดิ
เย้ ลงไปฮะ
ขึ้นแทนบัลลังก์เว้ยเราชนะ
วินจัดการ โป้งเลย
ก๊อฟอันนี้ผ้า
เราจะมาลงโทษคนที่แพ้กันนะครับ
ครับ
อืม
เฮ้ยโอมขออยากเห็นตัวตัวละครผู้หญิงถือ Barrett วะ มันจะเป็นไงวะ
ก็เนี่ย
Barrett Barrett ไอ้วิน เดี๋ยวขึ้นนะ
ก๊อฟแล้วการบ้านทำไมไม่ทำเนี่ย
เดี๋ยวทำครับ
คุณก๊อฟอย่าหวังนะ
โอ้ยมันเห็นด้วยเหรอ
เห็นดิ
อดกิน นะจ๊ะ
ผมอิ่มแล้วฮะเลยไม่กินฮะ
แม่เอ๋ไม่ได้เจอนะจ๊ะ
<laughs>
เออ
เจอแต่อันถูกอันแพงไม่เจอ
เล่นมีดกันดีผมจะเป็นกรรมการ
ฮะ
วินมี่นะวิน
เจอแต่อันถูกอันแพงไม่เจอ
วินมี่นะ
ผมถือปืนคนเดียวครับ
มีสองอันไงที่หนูหาไม่เจออะมันเจออันอันถูกอันถูกอยู่ใต้เตียง
นั่นน่ะ เดี๋ยวต้องหาจนเจอนะไม่รู้ใครไม่เอาไปหรอก
โอ้โห
เจอร่มทองร่มแหวนทองวางดี
ก๊อฟขึ้นไปข้างบนแล้ววิน กำลังจะกระโดดลงมาแล้วโดดแล้ว
กอล์ฟทำกันบ้านเลยนะวันเนี้ยไม่งั้นเจ๊จะไม่ช่วยแล้วนะ
เปล่า เสียใจด้วยเอาวินเราไม่ตาย วะ เอาวินเมื่อกี้เราปาไม่โดนหัวนายเหรอ
อันนะ อืม ลงไปไหม กรรมการอยู่ได้คนเดียว
จบ
นี่ ก๊อปใช้โปรปืนลั่น
บ้า
เห็นเปล่าแต่แกฟันโป๊ะปืนลั่นปั๊บ
เกลียดแล้วอม เอา
โหนี่เสียงระนาวเลยนะฮะ อี
อดกินนะ
อุตส่าห์ไม่ยิง วินยิงผมก่อนเลยเลยต้องยิงนะ
เอาคนร้ายใช้อาวุธใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นคนร้ายไม่ใช่เหรอ
เออจริง
ไม่เห็นเนี่ยวิน
เจ๋งครับ ครับจะมีควันออกจากด้านหลังนะฮะ เย้
มือลั่นไงโอม
ครับ มันจะเสียให้คนอื่นเห็นนะว่าวินเขาพูดอะไรนะ ดับเบิลเนตนะฮะ เขาวินเราเล่นดับเบิลเนต เขาคุณก็กำลังติดศพนะฮะ
วินเราเคสล็อกเกอร์นะ
ลูกซองเลยวิน
อ้าวตายเฉย เรียบร้อยตอนนี้เราได้คอยฟรี
พอมาเตรียมตัวไปเอาของ
บ่นอะไรกันฮะ
บ่นอะไรกันฮะ
โย่
อ่า แค่เธอยิ้มมานะ เลิกอัดคลิปดีกว่า นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปละ
สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะฮะ
อะไรมานี่ไปกันหมดเลยเหรอ
อะไรมานี่ไปกันหมดเลยเหรอ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว